เรื่องต่อไปนั่นก็คือเรื่องของการดุลสมการ Redox ซึ่งเราเคยดุลแบบแบบวิธีอะไรนะ วิธีเลข oxidation ไปแล้วทีนี้เราจะมาดุลกันแบบวิธีข้ามไป <laughs> ข้ามไปขึ้นเรื่องใหม่เลย วิธีครึ่งปฏิกิริยากันบ้าง step ง่ายๆ แยกเขียน half reaction ออกมาก่อน นั่นก็คือแยกออกมาเป็น oxidation กับ reaction ก่อน หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมดุลอะตอมที่ไม่ใช่ออกซิเจนกับไฮโดรเจนก่อน หลังจากนั้นเนี่ยค่อยไปดุลอะตอมของออกซิเจนกับไฮโดรเจน ดุลออกซิเจนด้วยการเติมน้ำดุลไฮโดรเจนด้วยการเติมโปรตอน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอดุลอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราดุลประจุ เอ้ยเราดุลอิเล็กตรอนโอเคไหมเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันดุลยังไง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องดุลอิเล็กตรอนให้เท่ากันทั้งคู่ทั้งสองสมการ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จับมารวมกันจบยังไง เริ่มต้นดูที่อันนี้อลูมิเนียมบวกโปรตอน อันดับแรกเราแยกให้ได้ก่อนว่าอันไหนคือ oxidation กับ reaction oxidation คือการให้อิเล็กตรอน ดังนั้นแล้วการให้อิเล็กตรอนก็คือรูปออกมาที่ได้ก็คือจะเป็นรูปบวกเนาะก็คือเป็นการให้ออกไปทั้งหมด สาม อิเล็กตรอนด้วยกัน ส่วนตัวโปรตอนเนี่ยจะเป็น re- เอ่อ reduction เพราะมันคือการรับอิเล็กตรอนเข้ามาทั้งหมดเอ่อหนึ่งตัวเนาะสองตัวดิเอออ่ะถ้าเราดูเราดูแค่เนี้ยเราดูแค่เนี้ยมันคือการบวกเข้ามาหนึ่งซึ่งคือเราดูแค่เนี้ยเราไม่ได้ดูว่าแบบมันเข้ามาเท่าไหร่ออกเท่าไหร่คือเรารู้แค่ว่ามันเป็น oxidation กับ reaction ได้ก็พอใจละนะ oxidation เนี่ยก็จะเขียนมาแบบนี้ reaction ก็เขียนมาเป็นแบบนี้ ข้อสองเนี่ยมันบอกว่าให้ดุลอะตอมที่ไม่ใช่ออกซิเดเอ่อไม่ใช่ออกซิเจนกับไฮโดรเจน ซึ่งปรากฏว่ามันไม่มีเลย คือไฮโดรเจนมันก็แบบไม่ใช่ เออพูดผิดเอาใหม่ ข้อสองมันบอกว่าให้ดุลอะตอมที่ไม่ใช่ออกซิเจนกับไฮโดรเจน ซึ่งปรากฏว่าไอตัวที่ไม่ใช่ออกซิเจนกับไฮโดรเจนก็มีแค่อลูมิเนียมไง แล้วปรากฏอลูมิเนียมก็คือมันเท่ากันอยู่แล้วหนึ่ง เอ แอล กับหนึ่ง เอ แอล ก็เท่ากันอยู่แล้วก็จบ ส่วนไอตัวเนี้ยยังไม่ถึงขั้นตอนของมันก็เลยไม่เขียน ดังนั้นเราข้อสองก็เลยไม่มีแดดข้อสามเนี่ยเขาบอกให้ดุลออกซิเจนกับไฮโดรเจน ซึ่งปรากฏว่าอันเนี้ยไม่มีออกซิเจนกับไฮโดรเจนก็ไม่เขียนนะ แต่ตัวเนี้ยก็คือมันมีไฮโดรเจนไงดุลไฮโดรเจนด้วยวิธีการเติมโปรตอนเข้าไป ดังนั้นแล้วให้มันเท่ากันก็คือตัวนี้มีสองมันก็ต้องมีสองจบ ส่วนขั้นที่สี่นั่นก็คือการดุลอิเล็กตรอนเนาะ ซึ่งการดุลอิเล็กตรอนเนี่ยนะจะดุลฝั่งไหนยังไงบ้างสำหรับปฏิกิริยาออกซิเดชันเราจะไปเพิ่มอิเล็กตรอนทางฝั่งขวามือ เพราะอะไร เพราะการออกซิเดชันคือฝั่งซ้ายเนี่ยแตกตัวออกมาเป็นไอออนกับอิเล็กตรอน ดังนั้นแล้วการที่เราจะดุลอิเล็กตรอนเราจะไปดุลที่ฝั่งขวามือโอเคปะส่วน reduction เราจะดุลที่ฝั่งซ้ายมือโอเคไหมเออดุลที่ฝั่งซ้ายมือเพราะว่า reduction คือการรับอิเล็กตรอนดังนั้นอิเล็กตรอนมันต้องอยู่ทางฝั่งซ้ายมือโอเคปะอ่ะก็จะดุลทางฝั่งนี้นะ ซึ่งปรากฏว่า oxidation เนี่ยนะก็คือเราเห็นแล้วล่ะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมีค่าอิเล็กตรอนคือศูนย์ส่วนฝั่งนี้ก็คือมีสามเราจะทำยังไงให้มันกลายเป็นศูนย์หลักก็ใส่สามอิเล็กตรอนเข้าไปซะจบ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเราดูที่ฝั่งซ้ายใช่ไหมตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมดสองบวกนะ ตรงนี้มีคือมีศูนย์แล้วจะทำยังไงให้มันกลายเป็นศูนย์ล่ะก็ลบสองเข้าไปจบ ทีนี้ขั้นตอนที่ห้าเราจะต้องดุลให้อิเล็กตรอนไอ้สองตัวนี้เนี่ยนะมีค่าเท่ากัน ซึ่งพอดุลให้มันเท่ากันเสร็จปุ๊บทั้งทั้งสมการก็จะไปด้วยกันหมดเลย หลังจากนั้นขั้นตอนที่หกเอามารวมกันตัดโชะโชะออกใหม่ ก็ได้สมการสรุปออกมาเป็นแบบนี้จบ ส่วนข้อนี้ก็คล้ายๆกันเนาะอ่าคราวนี้ก็จะมีเพิ่มการดุลออกซิเจนเข้ามาแล้ว ซึ่งการดุลออกซิเจนเราจะเติมน้ำเข้าไปนั่นเองนะอ่าก็ step ตามเดิมมาแหละไม่มีอะไรมาก ส่วนถ้าสมมติว่ามันเป็นในสภาวะเบสเนี่ยนะ ก็จะต้องเอ่อตามนี้เลยนะ ดูสภาวะเบสก็คือเติมไฮดรอกไซด์ให้เท่ากับจำนวนโปรตอนทั้งสองข้างของสมการ อย่างเช่นเอ่อสมการนี้เนี่ยมีโปรตอนอยู่ทั้งหมดสี่ใช่ไหมก็ต้องบวกสี่ไฮดรอกไซด์ทั้งสองข้างของสมการ แล้วก็ได้หน้าตาสมการเป็นแบบนี้เนาะก็ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับการดุลนะก็ลองไปดูกันได้